สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาของวันที่ 22 พฤษภานะคะก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ ของงวดที่แล้วนะคะ เลขวิ่งมันผิดเนาะ มันออกเลข 5 นะคะ เข้าหลัก 10 เลข 5 แต่มันออก 55 นะคะ มาเลขเบิ้ลเนาะ แอดก็เลยไม่ถูกเนาะ มันมาบรรทัดเดียวกัน ส่วนบนนะคะ มันก็ออก 75 นะคะ เต็มที่ได้แค่ 74 นะคะ ก็ไม่เข้าเนาะ เอามาดูของงวดนี้นะคะ ของวันที่ 22 นะคะ หลัก 10 นะ แอดให้ 6 7 8 9 นะคะ เพราะว่า 5 ติดดับ แอดจะไม่ลงเลข 5 นะคะ เพราะว่ามันไม่เด่นทั้งข้างบนข้างล่างเนาะ 5 ติดดับหลักหน่วยนะคะ ส่วนหลักหน่วย 0 1 2 3 เน้นที่เลข 9 นะคะ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก่อนเนาะ 60 61 62 63 นะคะ แล้วก็ 70 7 71 72 73 80 81 82 83 90 91 92 93 9 เด่นที่สุดนะคะงวดนี้ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่าง 9แอดให้หมดทุกชุดนะคะ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเลข1นะคะ เด่นที่เลข1กับ1กับ2นะคะ หลัก10เด่นที่เลข7กับเลข9นะคะ7กับ9วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง7กับ9ส่วนหลักหน่วยเน้นที่เลข1กับเลข0นะคะ มันจะมี0 1 2 8 0 8 1 8 2เน้นหลัก10เน้น3ตัว7 8นะคะ7 8 9เน้นมากที่สุดก็คือเลข9รองก็คือเลข7นะคะ ส่วนบน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 3 5แล้วก็1 1 1 4 2 1 2 2 2 3 2 4 3 1 3 3 3 2 3 3 3 2 3 3 3 4 4 1 4 2 4 3 4 4 ตัด2ตัวนี้ทิ้ง ของบน ของบนเน้นที่เลข1นะคะ ตัวเน้น ถ้าเน้นอีกตัวก็คือเลข2รองนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะ เน้น 112 113 แล้วก็211 114 122 123 อีกตัวหนึ่งแอดไม่แน่ใจว่ามันจะมาไหมคะ 11 ตอง1นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ ก็คือเลข1ส่วนวิ่งบนก็1กับ2นะคะ วิ่งล่าง7กับ9เห็นไหมคะ วิ่งบนนะคะ เลข1กับเลข2เน้นที่เลข1ส่วนล่างเน้นที่เลข9เห็นไหม น่าจะตัวนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ